ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราจะไปเที่ยวที่ภูเก็ตกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ ฝนตกอ่ะจบกัน
มันอยู่อย่างงี้พอมึงเลี้ยวขวาไปปุ๊บนะ
ถึงภูเก็ตแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน ร้านแรกที่เราจะไปคือร้านนี้เลย นี่ ตู้กับข้าว ไม่ได้จองคิวด้วยนะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่ามันจะมีที่นั่งไหม เพราะที่เนี่ยคิวเขาเต็มตลอด แต่เขาบอกว่า walk in มาได้อยู่ อ่ะ ลองดูค่ะ อันนี้อะไรวะ
แกงปูหมี่อะไรวะ
อ๋อ กินกับหมี่เหรอ
นี่ไง
อ๋อ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไปไหนวะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันแล้วค่ะทุกคน ทริปนี้ประสบปัญหามากคือดูหน้า แบบหืมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะความอะไรของตัวเองเดี๋ยวตอนนี้นะเรากำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือวิสิตพันวาค่ะ เพื่อไปขึ้นเรือของทริปเลิฟอันดามันเราจะไปเกาะพีพีเขาเรียกว่าอะไรนะพีพีดอนพีพีดาเละเหรอ นัดกันไว้เก้าโมงตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมง เดี๋ยวเราจะไปกินติ่มซำกันก่อนเพราะว่าติ่มซำเนี่ยมาภูเก็ตต้องกินเพราะเขาบอกว่าให้กินอ่ะเออก็เลยต้องไปกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือนะคะ ไปขึ้นเรือของทริปเลิฟอันดามันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรือเร็วที่จะไปเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีทำหน้าสวยใส่ว่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นเรืออันตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือวิสิตพันวานะคะ เป็นท่าเรือที่เวลาใครจะไปเกาะอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องมาที่นี่ ก็จะมีพวกแบบหลายหลายหลายสถาบันแหละ แต่เราอ่ะจะไปกับเรืออันดามัน มินเป็นอะไรอ่ะเดินเร็วๆ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> เขาว่ากันว่าหนึ่งสิ่งนะคะ บนเกาะพีพีที่เยอะเนี่ยก็คือแมว นี่ก่อนขึ้นไปก็คือแมวแล้วหนึ่งตัว ไหนวะ นี่ อันนี้คือหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปนับกันว่าวันนี้ที่เกาะพีพีนะคะ จะมี
ดราม่าแล้ว
แมวกี่ตัว
ย่อนะครับด้านหลังยืดเลยนะครับ
ขึ้นมาบนเรือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไปดำน้ำแล้วฝนตกอ่ะจบกัน แต่ก็ได้รูปอยู่ หน้าก็ยังคง ผดผื่นขึ้นอยู่
และด้วยสภาพอากาศฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจนะคะ ช่วงที่ขวัญไปเนี่ยเผอิญดันมีพายุเข้าทำให้แบบดำน้ำได้น้อยมากๆ แล้วก็ต้องรีบขึ้น แล้วก็ต้องเก็บกล้องในกระเป๋าให้เรียบร้อยกันน้องกันน้ำนั่งเรือหางยาวไปที่พักที่เกาะพีพีไอซ์แลนด์นะคะ ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงในช่วงนั้นเพราะฝนมันตกหนักเลย แต่สำหรับใครนะคะ ที่วางแผนจะไปช่วงนี้ก็แนะนำเลยว่าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้คือน้ำใสมากปลาก็คือสวย ตอนที่ขนาดฝนตกอ่ะขวัญลงไปดำน้ำนิดเดียวก็คือเห็นปลาด้านล่างก็คือสวยแล้วนะคะ ดีอ่ะทุกคนแนะนำนะคะ เที่ยวไทยกันไปก่อนในช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า วันนี้ต้องขอโทษด้วยสำหรับทริปที่ต้องปิดไปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ